นี่ก็คือน้ำพุร้อนเค็มคลองท่อม
แต่แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็ที่ที่รู้สึกได้ก็คือสายตามันรักษาตาได้ดี
ครับผม สวัสดีครับผมแอด Talent ครับวันนี้ผมจะพาพี่พี่ทุกท่านมาแช่น้ำพุร้อนเค็มนะครับผมก็เป็นน้ำพุร้อนเค็มเพื่อสุขภาพอยู่ใน อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่แต่ก่อนรับชมคลิปฝากกด Subscribe ช่อง YouTube และเพจของเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นฝันและกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆเพื่อพี่ๆครับถ้าพี่ๆพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกันดีกว่าครับ คือมันเป็น น้ำพุร้อนแต่ signature ของที่นี่ก็คือมันเป็นน้ำเค็ม ปกติน้ำพุร้อนเนี่ยถ้ามันเป็น น้ำ จืดก็มันเป็นน้ำจืดไปเลยนะน้ำพุร้อนเนี่ยแต่นี่มันเป็นน้ำเค็มก็ ไม่รู้ว่ามีหนึ่งเดียวในประเทศไทยหรือเปล่านะนี่ก็คือน้ำพุร้อนเค็มคลองท่อมของอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปซื้อตั๋วตรงด้านในกันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาจนถึงจุดที่ผมซื้อตั๋วแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาถามพี่เขาดีกว่าว่าอัตราค่าบริการค่าเข้าคนละกี่บาทสวัสดีครับ ค่าเข้า
ค่าเข้าใช้บริการผู้ใหญ่คนละยี่สิบบาทเด็กสิบบาทค่ะ
ผู้ใหญ่คนละยี่สิบบาทเด็กสิบบาทคือเขาเปิดตั้งแต่
ตั้งแต่ ตีห้าจนถึงสามทุ่มเลยค่ะ
เปิดตั้งแต่ห้าโมงเช้าถึง
ห้าโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนะ
จนถึงสองทุ่มโอ้โหเปิดตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะสงสัยตอนเช้าคนต้องมาเยอะแน่ๆเลยนี่ก็คือตั๋วนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่า
ค่ะ
หลังจากที่ผมซื้อตั๋วผมก็เดินเข้ามาด้านในเมื่อเข้ามาด้านในปุ๊บ จุดขวามือเนี่ยมันจะมีที่อาบน้ำนะครับผมเพราะเขามีกฎว่าก่อนลงไปแช่น้ำพุร้อนเค็มเนี่ยพี่ๆต้องมาเปิด ก๊อกน้ำชำระร่างกายให้สะอาดก่อนที่จะลงไปแช่น้ำนะครับเพราะว่าน้ำที่เนี่ยมันเป็นน้ำพุร้อนเค็มธรรมชาตินะครับผม หลังจากที่เราชำระ ร่างกายด้วยน้ำจืดแล้วเนี่ยนี่ก็เป็นบ่อที่หนึ่งที่เราเข้ามาก็อยู่ทางด้านซ้ายมือเลยนะครับก็เป็นน้ำพุร้อนเค็มอุณหภูมิอยู่ที่สี่สิบสามองศา จะมีป้ายเขียนบอกไว้ว่าวันที่ยี่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์นะอุณหภูมิสี่สิบสามองศาก็ลองจับดูสักหน่อยว่าอุณหภูมิสี่สิบสามองศาไหม โอ้โหนะก็เดี๋ยวชิมน้ำดูสักนิดเฮ้ยน้ำมันเค็มจริงๆนะพี่ๆมันก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์นะครับที่ ผมปกติน้ำพุร้อนเค็มมันจะเป็นน้ำจืดนะแต่อันนี้มันเป็น น้ำเค็ม ก็ส่วนมากก็จะเป็นผมสังเกตดูเนี่ยจะเป็นคนมีอายุนะ ที่นี่ผมว่าต้องมีดีอะไรสักอย่างนะครับผม ถ้ามีผู้สูงอายุมาแช่เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะ นี่ก็เป็นอีกจุดตรงกลางเลยของน้ำพุร้อนเค็มนะครับก็จะมีทั้งผู้สูงอายุเฮ้ยแต่ผมสงสัยว่าทำไมมันมีผู้สูงอายุเยอะจังบ่อก่อนหน้านี้สี่สิบสามองศาบ่อนี้ สี่สิบสี่องศาอุณหภูมิแต่ละบ่อไม่เท่ากันผมเห็นแล้วนี่พี่ๆดูนะเห็นไหมก็จะมีแบบผู้สูงอายุ มาแช่น้ำพุร้อนเค็มแสดงว่าน้ำที่นี่ต้องมีดีสักอย่างทำไมถึงมีผู้สูงอายุเยอะนะครับนี่ก็เป็น น้ำพุร้อนเค็มของแต่ละบ่อแต่ละบ่อที่เรามาแช่น้ำกันนะครับแต่บ่อเนี้ยเขาเขียนว่าบ่อต้นน้ำห้ามนั่ง ห้ามลงแช่ก็คือบ่อเนี้ยอุ้ยบ่อนี้ร้อนจริงๆนะบ่อนี้คือเราลงไม่ได้นะมันเป็นบ่อที่คือมันเป็นบ่อตรงกลางอ่ะเออแล้วก็มันจะมีบ่อที่เล็กๆแล้วก็ต่ำๆๆๆนะเถิบๆลงไป ให้สำหรับนักท่องเที่ยวมาแช่น้ำนะเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดูรอบๆของน้ำพุร้อนเค็มแต่ละบ่อกันดีกว่าครับ นี่ก็เป็นแต่ละบ่อของน้ำพุร้อนเค็มนะครับผมที่อยู่ทางด้าน ขวามือของผมนะและก็ด้านหลังของผมก็ท่องเที่ยวหรือว่าคนในพื้นที่ที่มาแช่เนี่ยนะครับผมแต่ละบ่อแต่ละบ่อก็แล้วแต่นะผมคิดว่าน้ำที่เนี่ยมันต้องเป็นน้ำพุร้อนเพื่อสุขภาพนะครับเพราะผมสังเกตดูกลุ่มคนวัยรุ่นจะน้อยจะเป็น วัยกลางคนและผู้สูงอายุหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นแบบคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบ่อมันไม่ได้แบบหลายบ่อและไม่ได้กว้างจนเกินไปแต่ว่ามัน มีความมหัศจรรย์ตรงที่ เราต้องไขข้อสงสัยว่าทำไมมีกลุ่มวัยกลางคนและผู้สูงอายุนะครับแต่มันก็มีบ่อสำหรับเด็กด้วยนะ มีเนี่ยมีบ่อสำหรับเด็กที่อยู่ด้านหลังผมด้วยนะเดี๋ยวพาพี่ๆไปดูบ่อเด็กๆครับนี่ก็เป็น บ่อไว้สำหรับให้น่าจะเป็นเด็กๆนะแต่เขาเขียนว่าบ่อเนี้ยแช่ไม่เกินห้าท่านนะครับผมต่อหนึ่งบ่อนะก็ให้ความร่วมมือกันสักนิดนึงเดี๋ยวผมลองจับดูว่าน้ำมันจะอุณหภูมิ สูงหรือเปล่า บ่อนี้น้ำก็อุณหภูมิไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับก็มันก็เถิบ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 ลงมาแต่ละบ่อนะอุณหภูมิของน้ำมันก็เลยลดลงมานะครับผมถ้าพี่ๆมาเนี่ยนะมาเที่ยวกระบี่เนี่ยต้องมาแช่น้ำพุร้อนเค็มไม่ได้เพราะมันเป็นน้ำพุร้อนเค็มเพื่อสุขภาพครับเดี๋ยวเราเดินไปถาม พี่ๆหรือนักท่องเที่ยวสักคนนะที่เขามาแช่น้ำพุร้อนเค็มว่า นะมาแช่ที่เนี่ยมันทำให้สุขภาพดีขึ้นหรือเปล่า อย่างที่ผมบอกผมสังเกตเนี่ยมีแต่กลุ่มวัยกลางคนและผู้สูงอายุหมดเลยนะครับจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นน้อยมากเลยเดี๋ยวเราลองไปหาแบบนะกลุ่มผู้สูงอายุสักคนและสอบถามข้อมูลเผื่อพี่ๆท่านใดที่ดูอยู่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงและอยู่ในจังหวัดกระบี่ที่ไม่รู้หรือว่ามาเที่ยวกระบี่เนี่ยไม่รู้จะได้เป็นข้อมูลที่ดีสำหรับพี่ๆที่ดูรายการของเราอยู่นะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงนี่ตรงกลางของน้ำพุร้อนเค็มเลยเดี๋ยวเราเข้าไปถามนะพี่ๆนานะอาอากันสักท่านหนึ่งนะครับเผื่อจะได้เป็นข้อมูลข่าวสารที่ดีก็เดี๋ยวถาม คุณลุงท่านนี้ดีกว่าสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับนะวันนี้ผมมาจากช่อง แอด Talent ผมรบกวนสอบถามข้อมูลหน่อยได้หน่อยได้ไหมครับว่าทำไมที่เนี่ยที่ผมมาเนี่ยผมสังเกตจะมีเป็นกลุ่มวัยกลางคนและผู้สูงอายุหมดเลยนะครับผมก็เจกพอจะให้ข้อมูลได้ไหมครับผม
ข้อมูลแบบไหนล่ะ ผมก็ มาเกือบทุกวันน่ะเนาะ
ครับผม
แต่แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็ที่ที่รู้สึกได้ก็คือสายตา
ครับผม ครับ
มันรักษาตาได้ดี
ครับ
ผมปีนี้ก็แปดสิบสี่ไปแล้ว
ครับผม
<laughs> มันก็ มันก็เรียกว่าอย่างอื่นก็เราไม่รู้อะนะแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเรา
ครับผม
มาแช่น้ำแล้วมันสบายนะ
ครับผม
มีความสบายแล้วก็สายตาผมแปดสิบกว่าแล้วผม ช่วงหลังนี้ก็ไม่ต้องใส่แว่นขับรถได้ไปไหนมาไหนกลางคืนก็ขับรถได้
ครับผม
ก็มีความรู้สึกว่ามันรักษาสายตาที่ดีที่สุดในในแม่น้ำเค็มเนี่ยนะ
ครับผม ครับผม
อย่างอื่นเราก็ไม่รู้เพราะว่าเราไม่มีโรคประจำตัวใช่ไหม
ครับผม
แต่ว่าเราก็รักษาสุขภาพไว้ เพื่อไม่บั่นทอน ลูกหลาน
ครับผม
<laughs>
ไอ้น้ำร้อนนี้มันคือว่า มัน ทำให้ คลายเมื่อย
ครับผม
แล้วก็ ปวดเมื่อยอะไรก็หาย
ครับผม
แล้วส่วนมากคนที่เป็นอัมพฤกษ์อะไรอย่างเนี้ย
ครับผม
มันแช่หาย
ครับผม
หายกันหลายคนแล้ว
ครับผม
ครับ
คือ
ตอนผมที่มาแช่มาแช่น้ำเนี่ยไหมผมก็เป็นอัมพฤกษ์
ครับผม ครับผม
ผมก็เป็น
ครับผม
แล้วก็ เพื่อนก็พามา
ครับ
ตอนนั้นผมก็ไม่รู้เองว่าน้ำร้อนอยู่ที่ไหนเขาก็บอกให้มาแช่
ครับผม
ผมก็มาอยู่ประมาณสัก สามปีกว่าแล้ว
สามปีกว่า ก็ก่อนที่คุณลุงก็อย่างที่คุณลุงแกบอกนะครับผมว่าก่อนที่แกจะมาแช่เนี่ยแกเป็นอัมพฤกษ์แล้วก็ตอนนี้ก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นนะก็เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ธรรมชาติของน้ำพุร้อนเค็มใน
ดีขึ้น
คลองท่อมที่ทำให้ เราผู้สูงอายุวัยกลางคนนะแช่แล้วทำให้สุขภาพดีขึ้นนะครับผมถ้าพี่ๆที่รับชมรายการเราอยู่อยากจะมาแช่น้ำพุร้อนเค็มนะครับผมก็สามารถมาได้เลยนะก็อยู่ในอำเภอคลองท่อมตั้งอยู่ในตำบลอะไรครับผมตรงนี้
ตำบลห้วยน้ำขาว
ตำบลห้วยน้ำขาวนะครับผมก็พิกัดง่ายๆเลยพี่ๆเข้าไปใน Google Map แล้วพิมพ์คำว่าน้ำพุร้อนเค็มคลองท่อมก็จะสามารถเดินทางมาถึงที่นี่ได้ครับ ก็ขอบคุณคุณลุงอีกครั้งนะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ให้ข้อมูลดีๆครับผม ก็หลังจากที่เราได้คุยสัมภาษณ์กับอาจิกเขานะ ก็เป็นข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับผมนี่ตอนนี้ก็มี กลุ่มนักท่องเที่ยววัยกลางคนที่เขากำลังเดินทางเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะมาแช่น้ำพุร้อนเค็มที่นี่นะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่แบบดูรายการเราอยู่แล้วอยากมาแช่น้ำพุร้อนเค็มที่นี่ก็สามารถมาได้นะอยู่ในอำเภอคลองท่อมครับผม เดี๋ยวเราเก็บ ภาพแบบบริเวณรอบๆให้พี่ ดูกันดีกว่านะครับ นี่ก็เป็น รอบๆบรรยากาศทั้งหมดของน้ำพุร้อนเค็มคลองท่อมใน จังหวัดกระบี่นะครับผมวันนี้ผมแอด Talent ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบ และฝากกดติดตามช่อง YouTube และเพจของเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมน้องแอด Talent ได้มีกำลังใจในการทำคลิปทำรายการต่างๆให้พี่ๆดูนะครับผมวันนี้ผมแอด Talent ต้องขอตัว กลับบ้านก่อนนะครับผมสวัสดีครับ